สวัสดีค่ะ วันนี้น้องน้ำมาอยู่ในรถตู้นั่นเองนะคะสำหรับรถตู้คันนี้นะคะ มองจากสายตาคร่าวๆแล้วนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นรถตู้แบบสามแถวนั่นเองนะคะ เบาะหนังนะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยงามเลยทีเดียวนะคะแล้วน้องน้ำก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ที่จริงตรงนี้เขาไม่ได้ให้เป็นที่นั่งนะคะ เป็นที่วางของนั่นเองนะคะ เราก็สามารถนั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถวางของวางแก้วน้ำวางสัมภาระอะไรต่างๆได้เลยนะคะ และด้านหลังนะคะแอร์นะคะ ก็จะเปิดจากตรงนี้ค่ะนี่ค่ะ off นี่ให้นะคะ โอ้โห เย็นแบบจัดหนักจัดเต็มมากนะคะ และในส่วนของด้านหน้านะคะรบกวนตากล้องซูมไปด้านหน้าให้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ ผู้โดยสารนั่งได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถพับเบาะขึ้นมานะคะ นั่งได้อีกหนึ่งท่านนะคะ หรือถ้าไม่มีผู้โดยสารก็สามารถวางแก้วน้ำวางเครื่องดื่มได้เลยนะคะอ่ะมาต่อกันเดี๋ยวน้ำไปนั่งในส่วนของ ตอน หลังให้ดูนะคะ สามารถไปได้ง่ายนะคะนี่ค่ะพับเบาะนะคะ แล้วก็ น้ำมักจะมีปัญหากับรถตู้เป็นประจำค่ะ แป๊บนึงนะคะ อ่า โอเคค่ะ ขึ้นได้สะดวกสบายนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ฝรั่งนะคะ ที่ตัวสูงสูงใหญ่ ๆ นะคะ ก็ขึ้นนั่งขึ้นได้สะดวกเลยทีเดียวนะคะอ่านี่ค่ะ เข้ามานะคะ ในส่วนของตอนที่สองนะคะ ก็สามารถนั่งได้นะคะ กว้างขวางเลยนะคะ ช่องแอร์นะคะ ก็มีให้นะคะนี่ค่ะครบครันเลยทีเดียวนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็มีม่านบังแดดให้ด้วยนะคะ และในส่วนของ ระหว่างเบาะนะคะ ก็จะมีสามารถวางเครื่องดื่มนะคะ วางอาหารวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ใส่ของนะคะ สัมภาระนะคะต่างๆได้นะคะอ่ะเดี๋ยวไปต่อนะคะ ในส่วนของตอนที่สามนะคะ สามารถไปได้ง่ายมากๆนะคะ ไม่ได้เกะกะอะไรเลยค่ะนี่ค่ะ อ่ะแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ อุปกรณ์ความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีเบลต์นะคะ ให้ทุกที่นั่งเลยนะคะ มีในส่วนของลำโพงนะคะ เครื่องเสียงให้นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ สามารถเปิดหน้าต่างได้ด้วยนะคะ อ่า รับลมนะคะ รับอากาศด้านนอกนะคะ ได้เลยนะคะ หน้าต่างก็ล็อกให้อย่างดีแข็งแรงทนทานมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของด้านหลังนะคะ ว่าเก็บของได้เยอะไหมค่ะ สังเกตได้ว่าในส่วนของประตูนะคะ เราจะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะคะ เวลากลางค่ำกลางคืนนะคะ ผู้โดยสารจะขึ้นรถนะคะ จะได้ไม่สะดุดนะคะอ่ะปิดประตูนะคะ เราไปดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านท้ายนะคะว่าสามารถเก็บอุปกรณ์นะคะ เก็บสัมภาระนะคะ เก็บกระเป๋านะคะ ผู้โดยสารนะคะ ได้เยอะไหมนะคะ อ่ะนี่ค่ะ ก็ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะคะน้องน้ำขึ้นมานั่งได้นะคะ ก็สามารถวางกระเป๋าได้เยอะนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับรถตู้ Toyota Commuter คันนี้นะคะ เอ้ยน้ำจะบอกว่าเหนื่อยมากกับการปิดประตูนะคะ อ่ะค่ะ แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ เบาะหนังสามแถวนะคะ หรือว่าเบาะผ้าสี่แถวนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปทำป้ายฟ้านะคะ รถโดยสารประจำทางนะคะ หรือว่าเอาไปทำป้ายเหลืองนะคะ รับนักท่องเที่ยวนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไปจนถึง แปดแสน ปลายๆเลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามที่น้องน้ำได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า สาม สาม หก สาม เก้า นะคะ สามารถเซฟเบอร์หรือ add ไลน์มาหาน้องน้ำได้เลยค่ะ